ช่วงเวลาที่พักผ่อนก็เข้าไปดูโหมันสวยมากโอ้ว่าไม่ได้สนใจครับบันดงบันไดไม่เห็นทุกทุกคนเห็นบันไดไหม
อ่า
เออแต่เออแต่โปไม่เห็น <laughs> ผมว่าพลิกพลิกพลิกเสร็จปั๊บโหยังไงต่อเนี่ยคุณหมอพูดน่ารักมากเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยซีเรียสนะเพราะเอ็นฉีกสองเส้นผมบอกฮะจริงปะเนี่ยแล้วโปก็รู้สึกดีมากที่โปได้ของฝากจากฝรั่งเศสมา
คือ
เป็นเฝือกอ่อน
โอ้
ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะฮะหมอต้องเซ็นให้ตอนนั้นเข้าไปที่โอโรงโรงเปร่ามันเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนก็เข้าไปดูมันสวยมากผมว่าไม่ได้สนใจครับบันดงบันไดไม่เห็นทุกทุกคนเห็นบันไดไหม
อ่า
เออแต่เออแต่ผมไม่เห็น <laughs> ผมว่าพลิกพลิกพลิกเสร็จปั๊บโหยังไงต่อเนี่ยเพราะว่าโอ้ชุดนั้นกว่าจะเครื่องประดับเงี้ยทั้งหมดเราก็เหมือนพูดคุยเขาเพื่อเตรียมการมาเฮ้ยเราอยากใส่นี้มากทำไงดีแล้วก็คุยกับทีมก็ขอบคุณทีมมากที่ดูแลอย่างดีเขาว่าเฮ้ยนั่งรถเข็นแล้วกันโอเคแต่เขาบอกว่าคือถ้าเจ็บเจ็บเลย
เออ
ไม่ไม่ต้องเก๊กเราก็พยายามเต็มที่นะเราเราเราก็ไม่ได้อยากเก๊กเท่าไหร่เราก็โหเจ็บเหมือนกันนะแล้วไอ้ตรงที่เขาเดินอ่ะมันสั่นไงเรา <laughs> เราทำได้ไง <laughs> เราไปเรื่อยๆแล้วก็ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกๆพลังใจทุกคนก็ได้ได้ได้ภาพนั้นมาคุณหมอพูดน่ารักมากเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยซีเรียสนะเพราะเอ็นฉีกสองเส้นผมบอกฮะจริงปะเนี่ยแล้วโปก็รู้สึกดีมากที่โปได้ของฝากจากฝรั่งเศสมา
คือ
เป็นเฝือกอ่อน้
โอ
ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะฮะหมอต้องเซ็นให้
เออ
โปโอเคโหได้กลับมารู้สึกโหถ่ายภาพเต็มเลยใช่ไหมชีวิตติดคอนเทนต์เลยตอนนั้นถ่ายไปเรื่อยๆเออโหก็มันเป็นเสื้อผ้าที่โปอยากใส่มากอะแล้วโปก็ไฟท์มานานมากรวมถึงเครื่องประดับว่าเฮ้ยโปขอชิ้นนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งก็ทุกคนก็เปิดเปิดโอกาสให้เพราะว่าโอเคเราต้องทำเต็มที่
แล้ว
มาฝรั่งเศสแล้วต้องได้ภาพกลับไปหน่อย
เออ
แสดงว่าเราเก็บอาการเก่งมากใช่ไหมครับ
อืมเก็บอาการเก่งแต่ว่าท่องในใจเจ็บนะเจ็บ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 
เราได้เจอหลายๆคนเนาะเขาเข้ามาทักทายอาการเราเป็นไงบ้าง
เจอหลายคน เขาบอก
หลายคนอาจจะตกใจ
ใช่เขาเขาตกใจมากแต่เราก็ทำหน้าปกติสวัสดีครับ
เอ อ
เออ
เจอใครบ้างนะ
เฮ้ยก็เจอเจอเจอนางเอกของ
คนดังหลายคน
Gone Girl ซึ่งเขาน่ารักมากนะเพราะคือเราดูผลงานเขาอะเราก็รู้สึกโหเหมือนเหมือนเราคุยกับพญาหงส์อะโอ้แล้วเขาแบบโหสง่าแล้วยังคุยครับครับโหแบบโอ้นี่สง่ามากคือสมกับการที่เป็นนางเอกของฮอลลีวูดอะเจ๋งเจ๋ง
มันก็เป็นภาพใหม่ของแบบเอ้ยวงการแฟชั่นนะ
ครับ
นั่งวีลแชร์เข้าไป
นั่งวีลแชร์
<laughs> ก็
กลายเป็นไวรัลเลย
<laughs> ไวรัลแบบ mass mass ก็
เออ
ก็ไม่ต้อง mass บ่อยก็ได้ <laughs> นั่งครั้งเดียวพอคือ
มันคือตำนานนะโป
คืออันนั้นมันปล่อยให้เป็นตำนานดีกว่า <laughs> อันนั้นเป็นฝรั่งเศสที่โปจำไม่ลืมเลย
เออ
อืม
เขาบอกว่าคุณนั่งวีลแชร์ยังไงให้หล่อขนาดนั้น
โอ้โหต้องต้องขอบคุณพี่คนขับรถด้วยนะเขาเดินมาเข็นให้แล้วลุคก็เท่ไงเราก็เลยดูแบบ
อ่า เหมือนนะเออเหมือนมาเฟีย
อ่าต้องนิดนึง
อืม
เหมือนเจ้าพ่ออย่างเงี้ย
อืม
นี่ต้องมีคิดก่อนไหมว่าจะนั่งยังไง
อันนี้ ที่เราทำประเทศที่เราทำประเทศที่กลบความเขิน
กลบความเขิน
ไม่กบความเจ็บ ลองนึกภาพนะไอตอนที่นั่งอยู่อะแล้วผมมันมันสั่นเนาะแล้วแบบ
อืม
ยิ้ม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 อ่ะ
นี่ต้องคิดไปก่อนไหมว่าเราต้องนั่งยังไงไม่ให้
ไม่
ไม่ให้ดูป่วยอ่ะให้ดูเท่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มุ้ยเราเรา
โป
เราก็ทำตัวให้ปกติมาก
อ๋อ
แล้วแล้วกล้องเข้ามาเนาะกล้องมาคิดในใจว่าอย่าถ่ายเลยเพราะว่าสภาพตอนนั้นคือเป็นอย่างเงี้ย
เออ
อึ๊บ อึ๊บอืม
ตอนนั้นตั้งแต่มีมาเฟีย
อืม
ตอนนี้อาการ
อาการเป็นไง
ตอนนี้อาการ
อาการตอนนี้
บ้าง
ดีขึ้นยัง
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้สามารถวิ่งเล่นได้เมื่อกี้ไปวิ่งเล่นกับน้องเนยบนเวทีได้พาเขา
หายยัง ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรย้อนหลังใช่ไหมการที่เอ็นฉีกอะ
ก็ก็พอพอกลับมาก็เข้าพบหมอกายภาพเลยอืม
บูแต่ต่อยยังได้อยู่ปะ
ตอนนี้โอ้ยังเราต้องใช้สตันไปก่อนอืมเฮ้ยแต่ว่าถ่ายหนังเจ็บถ่ายหนังเสร็จแล้วพอดีไอตอนนั้นที่ไปถ่ายหนังอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเวลามันมีจำกัดนะโปก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราต้อง เราต้องพาหมอกายภาพไปก็พาหมอกายภาพไปให้เขาแรปเท้าแล้วก็ให้เดินไอตอนเดินอยู่ในหนังก็เดินเงี้ย
แปลก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ๊แต่พอแต่พอถ่ายเสร็จแล้วโอ้โหทำแบบ
มันยังมีจี๊ดๆบ้าง
เก็บ
มันยังมีอาการจี๊ดบ้างไหมคะ
มีบ้างถ้าเกิดกดแรงๆ
เดินเยอะมันบวมไหม
ครับ เดินเยอะบวมเดินเยอะบวมก็ตอนแรกคือสีม่วงทั้งเท้าเลยครับสีม่วงเท้าแล้วหมอเขาบอกว่าเออเนี่ยคือต้องเดินนะเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนเออแบบเออไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ช้ำกว่าเดิมผมก็เลยเดินทั่วกรุงเทพเลย แล้วก็ แล้วก็แฟนๆแม่ๆเขาบอกเฮ้ย หมอเขาน่าจะบอกให้เดินกี่ก้าวกี่ก้าวเนาะเพราะเขาไม่ได้บอกจำนวนเนี่ยผมก็เดินไปเรื่อยๆ
จริงๆมีข้อห้ามอะไรไหมคะคุณหมอแบบเอออย่าทำแบบนี้นะมันเสี่ยง
หมอว่าอย่าเพิ่งสะบัดเท้าแรงๆตอนเด็กโปเล่นอันนี้ไงโบออกกำลังกายเล่นเทควันโดแล้วต้องสะบัดเท้าอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บแหมดึงดึงกลับเท่ไหม
เรียกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังครับยังครับ อืมก็นี่ไงให้สาวๆเขาเตะต่อยไปก่อนนะงดงามมากนะ
เข็ด เข็ดไหมโป
โหยก็ต้องสวดมนต์นะ ต้องสวดมนต์ว่าครั้งหน้าที่ไปฝรั่งเศสเนี่ยอย่าพลิกอีกเลยนะ แล้วโปอ่ะวันนั้นเออเดิน เดินไอ้ลงโอเปร่าเสร็จโปขอถ่ายรูปกับกับไกด์ไกด์บอกว่าไกด์คงคิดในใจอ่ะเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาเองกลับแล้วเลย เออแล้วโปเลยถ่ายว่าเอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาใหม่เอาคิดในใจว่าเนี่ยไปครั้งหน้าต้องสวดมนต์แล้วอย่าเลยขอดูหน่อยนะมันสวยมากนะเข้าไปแล้วโอ้ยสวยอ่ะ อืม
ออกงานต้องเลิกซนเลยไหมคะ
ไม่ไม่ยังยังโซนเหมือนเดิมครับแต่แค่โซนข้างเดียว
โปรเจกต์โปรเจกต์